นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มาตามิตังสเกคะเร ติ ขออนุโมทนา ชื่นชมยินดีกับทางคณะเจ้าภาพ ทุกท่านทุกคน รวมทั้งคุณแม่ เดินทางมาจาก มานานแล้วเหรอ <laughs> ที่ได้มีโอกาส นำลูกชาย เข้ามาสู่ บวรพระพุทธศาสนา อันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ ที่ทางคณะเจ้าภาพ ได้ตั้งอกตั้งใจไว้ แต่มันก็ไม่มีโอกาสสักที วันนี้เป็นวันดีวันมงคล วันประเสริฐวันแห่งคุณงามความดี วันแห่งการปลื้มปิติยินดีของคณะเจ้าภาพโดยเฉพาะคุณแม่ ตลอดทั้งวงศาคณาญาติทุกท่านทุกคน ได้นำนาคชื่อว่า นาคณัฐวัฒน์หรือ ไม้ เรืองบุญ เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัส เพื่อที่จะ ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ให้ลูกชายผู้เป็นที่รักของคุณแม่นี่ ได้บวชกับเขา และก็มีความสุขมีความยินดีปลื้มอกปลื้มใจ วันนี้เจ้าภาพดีใจไหม วันนี้เจ้าภาพดีใจนะ วันนี้ต้องยิ้มทั้งวัน คืนนี้ก็ต้องยิ้มทั้งคืนพรุ่งนี้เช้าก็จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเข้าสู่ความเป็นพระภิกษุ นะตอนนี้ยังเป็นฆราวาสอยู่ยังเป็นเจ้านาคอยู่ ยังรักษาศีลห้าอยู่ยังเป็น นาคอยู่ โบราณนี่เขาห้ามนาคไปเที่ยว สมัยโบราณห้ามนาคขับรถห้ามนาคขึ้นต้นไม้ ห้ามนาคไปเที่ยวกับพรรคพวกเพื่อนฝูงต้องอยู่ที่วัด เพราะอะไร เพราะว่าการเป็นนาคนี่มันลำบาก กว่าจะได้มาเป็นนาคกว่าจะได้มาเป็นคน กว่าจะใหญ่โตขนาดนี้อายุ20ปี30ปีนานพอสมควร ตั้งแต่เกิดมาเล็กๆอยู่ในท้องของพ่อของแม่นี่เห็นไหม วันนี้ได้มานั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้และก็มีคุณแม่นั่งอยู่สถานที่ตรงนี้คุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่งรวมกันณสถานที่ตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจของเจ้านาคด้วย เจ้านาคคิดไม่ว่าจะมีวันนี้ ไม่เคยคิด คุณแม่ก็ไม่เคยคิดว่าจะมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตา มีลูกชายกำลังจะบวช และก็มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมานั่งณสถานที่ตรงนี้เพื่อที่จะดู ความ สำเร็จของลูกชายในการบวชแม้อายุจะมากจะน้อยตอนนี้เลย20ไปนะ เลย20แล้ว ไม่เป็นไรก็ยังจิตใจอยู่ ยังมีใจอยู่ว่าจะบวชให้ได้ ยังมีใจอยู่จะบวชให้ได้ บวชเพื่อใคร บวชเพื่อแม่ก่อนก็ได้ ให้มันง่ายนะ บวชเพื่อใครบวชเพื่อแม่ เพราะอะไร แม่เป็นผู้บังเกิดเกล้า คำที่ ลูกชาย ลืมตาขึ้นมา คำที่พูดได้คือพูดคำว่า แม่ ลืมตาขึ้นมาเห็นหน้าแม่ ก่อนเห็นหน้าคุณหมอ นั่นเห็นไหม แม่คือผู้ยิ่งใหญ่ แม่อยู่ที่ไหนแม่มีอานุภาพยิ่งใหญ่มากเช่นแม่เหล็กดูดหมดเลย เห็นไหม แม่ไปอยู่ในแผ่นดินเรียกว่าแม่อะไรแม่ธรณียิ่งใหญ่ไหมแม่ธรณีใครจะเหยียบใครจะย่ำใครจะถมน้ำลายใส่แม่ธรณีโกรธไหมไม่โกรธ เชกเช่นเดียวกันกับแม่เรา เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เป็นดั่งแม่เหล็กเป็นดั่งแม่ธรณี แม่คือผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เสมอต้นเสมอปลาย เช่น แม่โพธิ์ศพใหญ่ไหม แม่ข้าวกินข้าวทุกวัน แม่คงคาใหญ่ไหม ใช้กินใช้อาบใช้ดื่มทุกวันนี้เขาเรียกว่าแม่คงคาคือแม่น้ำ แม่ไปอยู่ในกองทัพเรียกว่าอะไร แม่ทัพเห็นไหม แม่ไปอยู่ที่พระโขนงเรียกว่า แม่นาคพระโขนงแม่ไปอยู่ที่พระนครเรียกว่าแม่นาคพระนครแม่ขึ้นเวทีมวยเรียกว่า แม่ไม้มวยไทย แม่ไปอยู่ในวงลิเกเรียกว่า แม่ ยกเห็นไหมใหญ่ไหม คำว่าแม่จึงมีคุณค่าใหญ่มาก ภาษา ไทยเรียกว่าแม่เห็นไหมภาษาบาลีเรียกว่ามาตา ภาษาสันสกฤตเรียกว่ามารดา ภาษา อังกฤษเรียกว่า mother เห็นไหม เขาใช้คำว่ามอม้า แม่ ภาษาไทย ภาษาบาลีเรียกว่ามาตาภาษาสันสกฤตเรียกว่ามารดา ภาษาอังกฤษ mother ภาษาอีสานล่ะ ภาษาอีสานเรียกว่าอะไร ภาษาอีสานเรียกว่า แม่ อีแม่ ภาษาอีสานจะเรียกว่าอีแม่นั่นแหละคำว่ามอมาเห็นไหมแม่แม่จึงมีความหมายว่าศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ที่ใด แม่คุ้มครองของภัยให้แก่ลูกได้ โคปิกาภาษาบาลี แปลว่า ผู้หาทรัพย์มาให้ลูกกินลูกใช้ นี่คือโคปิกา ชลนีแปลว่าผู้ให้กำเนิดลูก ภาษาบาลีชลนีผู้ให้กำเนิดลูกนี่เห็นไหม ผู้หาศิลปะวิชาให้กับลูกนี่ก็มีนี่คือคำว่าแม่ แม่จึงมีความหมายยิ่งใหญ่ วันนี้ เรามีโอกาสได้ตอบบุญแทนคุณของพ่อของแม่ที่อยู่ในตัวเรา บวชเข้าไปในพระพุทธศาสนาบวชแล้วต้องทำวัดสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา เพื่อที่จะให้แม่ที่อยู่ในตัวเรานี้ได้บุญด้วย เพราะลูกชายเจ้านาคเจ้าไม้ นายนาคณัฐวัฒน์นี่ เกิดจากพ่อและแม่รวมกันจึงเป็นตัวนาค ธาตุน้ำธาตุดินรวมกันจึงเป็นเจ้านาคณน้ำโมดินรวมกันเป็นตัวเราเพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ไหน อยู่ที่เจ้านาคด้วย ดังนั้นแล้วง่ายที่สุดชัดเจนที่สุดประหยัดที่สุดก็คือ บวชเข้ามาแล้วพาพ่อพาแม่ที่อยู่ในตัวเรานี้ไปไหน ไปทำวัดสวดมนต์เห็นไหม มีบาปต้องโปรด มีโบสถ์ต้องลง มีอาบัติต้องปลงจึงจะเป็นพระสงฆ์ผ่องอำไพ บาตรมีไว้ทำไมเอาไปนอนเฝ้าไม่ใช่ บาตรต้องอุ้มไปบิณฑบาตโปรดญาติโยม มีโบสถ์ใหญ่ๆนั้นทำอะไร ให้พระไปลงสวดมนต์ไหว้พระ ไม่ใช่โบสถ์ที่อยู่ตรงนั้นพระประธานถามหาอยู่ตรงนั้น พระบวชใหม่ทำไมไม่มาทำวัดสวดมนต์เห็นไหม เราบวชใหม่เราต้องเข้าไปที่โบสถ์เพื่ออะไร เพื่อที่จะไปไหว้พระสวดมนต์มีบาตรต้องโปรดมีโบสถ์ต้องลงมีอาบัติต้องปลงจึงจะเป็นพระสงฆ์ผ่องอำไพนั่นแหละ คือคำว่าบวชบวชแปลว่าละจากชาวโลกเขาเป็น โลกเขา กินเขาดื่มเขาเที่ยวได้ใช่ไหม เราบวชแล้วเรากินเราดื่มเราเที่ยวอย่างเขาได้ไหม ไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่าผู้มีศีลมากกว่าคฤหัสถ์ ตอนนี้เรายังมีศีลห้าใช่ไหม เมื่อเราบวชเราก็จะมีศีลมากขึ้นมากขึ้น เป็นศีลปาติโมกข์ศีลของพระ การจะทำอะไรให้ระมัดระวัง อย่าเพิ่งทำโดยที่ตัวเองคิดว่ามันถูกถามพระที่บวชก่อนถามพระที่รู้ก่อนนั่นแหละ ค่อยๆประพฤติค่อยๆปฏิบัติไปค่อยๆอ่านค่อยๆเขียนค่อยๆเรียนไป แล้วธรรมะมันก็จะเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจเรา นี่เห็นไหม ย้อนอดีตไปตอนที่เป็นเด็ก ย้อนอดีตไปตอนที่เป็นเด็ก แม่เคยอุ้มเราตอนที่เราเกิดมา เห็นไหม ได้ลูกผู้ชายแม่ดีใจไหม แม่ดีใจ คนโบราณสอนนักสอนหนาถ้ามีลูกชายจะให้บวชสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ได้เจ้าไม้มาได้เจ้านาคมานี่แม่อุ้มไปอวดคนนั้นคนนี้โชว์ใช่ไหม ว่าฉันได้ลูกชาย ฉันโตขึ้นจะให้ลูกชายฉันบวชนี่เคยอุ้มไป เวลาเราร้องไห้ คนแรกที่วิ่งมาหาเราคือ แม่ เพราะฉะนั้นแม่จึงคอยป้อนยาลูกตั้งแต่ลูกเป็นเด็ก คอยป้อนข้าวลูกตั้งแต่ลูกเป็นเด็กกินข้าวไม่เองกินข้าวเองไม่ได้ แม่จึงเป็นครูคนแรก แม่จึงเป็นหมอยาคนแรกคอยป้อนยาป้อนข้าวลูกป้อนยาลูก ยามลูกเจ็บป่วย ตอนกลางคืนแม่ต้องคอยอุ้ม ไปไหนไปหาคุณหมอ แม้ไม่ไปหาคุณหมอก็จะเอายามาป้อนเองกินเองนี่แหละเขาเรียกว่าแม่ รักเราห่วงเราทนุถนอมเรา บางคนนะ ปากที่เคยป้อนยา ปาก ลูกชายที่แม่เคยป้อนยาป้อนข้าวป้อนนม บางครั้งบางคนกลับตะคอกใส่แม่ เราเคยเป็นไหม ไม่เคย ไม่เคยก็ไม่เป็นไรนี่พูดถึงคนอื่น แม่ป้อนยาเราป้อนข้าวเราป้อนขนมเราป้อนน้ำเราป้อนนมเรา บางครั้งโตขึ้นบางคนกลับตะคอกใส่แม่อันนี้ดีไหม ไม่ดีเขาเรียกว่าไม่ดี เห็นไหม ฝ่าเท้าตอนเล็กๆแม่เคยจูบตรงฝ่าเท้า อุ้มไปแม่จูบฝ่าเท้าเรา บางคนลูกบางคนนะ โตขึ้น กลับกระทืบเท้าใส่แม่ เวลาเขาไม่พอใจ เวลาอยากได้สิ่งใดมาไม่ได้ดังใจก็กระทืบเท้าใส่แม่ กี่ครั้งที่เคยทำให้แม่ต้องร้องไห้มีไหม ไม่มีหรือนึกไม่ออกไม่เป็นไร วันนี้แม่ให้อภัยเสมอ กี่ครั้งที่เคยทำให้แม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจมีไหม นึกไม่ออกไม่เป็นไร มือที่เคย สอนให้กราบสอนให้ไหว้ ลูกบางคนนะ เติบโตมามีหน้าที่มีการงานทำ กลับเอานิ้วมาสั่งแม่ให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้อันนี้ดีไหม ไม่ดีไม่มีมารยาทไม่มีความคำว่าเป็นลูกเป็นบุตรที่ดีเลย บุตรแปลว่าผู้ประเสริฐบุตรแปลว่าผู้ทำจิตใจของแม่นั้น ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง บุตรแปลว่าผู้บริสุทธิ์ผู้สืบสกุล บุตรแปลว่าผู้ทำจิตใจแม่ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เคยทำจิตใจแม่ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องไหม เคยทำให้แม่ได้ ร้องไห้กี่หน เคยทำให้แม่ได้หัวเราะกี่ครั้ง นึกไม่ออกไม่เป็นไรแต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไม่ดีกับแม่แม้มีแม้มีแม้ไม่มีก็เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกันวันนี้แม่ดีใจพ่อดีใจปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายดีอกดีใจกับเจ้านาค ที่ได้มีโอกาสบวชกับเขาสักที วันนี้เราจะมีวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะมีความสุขที่สุดในครอบครัวตั้งแต่เกิดมาก็ว่าได้ อาจจะมีความสุขหลายครั้งหลายหนหลายคราวแต่ครั้งนี้น่าจะเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบในครอบครัวเรืองบุญ ในครั้งพุทธกาล ลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่านายกาละ ลูกชายของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เศรษฐีคนนี้แกสนิทกับพระพุทธเจ้าอย่างมากบ้านอยู่ใกล้วัดพระเชตวัน แกจะไปวัดทุกวันไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารทุกวันทุกวัน แต่ลูกชายเกเรลูกชายคนสุดท้าย มีลูกสาวอยู่3 คนมีลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายคนสุดท้ายชื่อนายกาละ เวลาพระพุทธเจ้ามาที่บ้าน เขาจะไม่สนใจเลยลูกชาย มีแต่ลูกสาวช่วยจัดแจงอาหาร ต้องคอยถวายพระต้อนรับพระจัดน้ำจัดอาสนะเวลาพระมามีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แต่ลูกชายไม่สนใจ จะทำยังไง เศรษฐีนึกไม่ออกจะทำยังไง พอดีแกเป็นคนใจบุญไง เศรษฐีคนนี้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นคนใจบุญสละทรัพย์มากมายสร้างทนุบำรุงพระพุทธศาสนามากมายบ้านอยู่ใกล้วัดสนิทสนมคุ้นเคยกับพระพุทธเจ้า แกเป็นคนมีบุญแกก็นึกได้ กลัวลูกชายถ้าลูกชายเราเป็นคนอย่างนี้ตายไปคงจะตกนรกแน่นอน พ่อฉลาด พ่อก็เลยว่าเอาอย่างนี้ลูกชายเรียกลูกชายมา อันนี้ลูกกาละ พ่อจะให้เจ้านี่100 กหาปณะเข้าไปวัดนะ เข้าไปวัดในวันอุโบสถนะ นายนี่เอาไหม เอาพ่อจ้าง100 กหาปณะ100 กหาปณะเข้าไปวัด ไปรักษาอุโบสถพอตอนเช้ามา ไหน มารับเงินที่พ่อพร้อมกับพระพุทธเจ้าก็มาฉันภัตตาหารที่บ้าน ได้100 กหาปณะ เศรษฐีถามลูกชายว่า ไปที่วัดพระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไรพระพุทธเจ้า สอนอะไร นายนี้ตอบว่าไง นายนี้ตอบว่าพ่อไม่ได้บอกให้ผมไปจำมา พ่อให้ผมไปเข้าวัดเฉยๆผมไม่ได้จำอะไรพ่อไม่ได้บอกให้จำอ้าว เศรษฐีก็เลยเข้าท่าเว้ยวะ ก็เลยเอาอย่างนี้พ่อจะให้1,000 กหาปณะเลยให้ลูกไปจำมา ในวันอุโบสถว่าพระพุทธเจ้าท่านแสดงเรื่องอะไรท่านพูดอะไรให้ไปจำมา นายนี้ก็เอาที่ตกลงเอา 1,000 กหาปณะ พอเข้าไปพระพุทธเจ้ารู้ ว่า นายคนนี้จะมาจำพระพุทธเจ้าดลบันดาลให้นายคนนี้จำอะไรไม่ได้เลย นายกะละยืนฟังอยู่ตรงนั้น จำอะไรไม่ได้แต่นายกะละเกิดความปลื้มปิติยินดีในธรรมของพระพุทธเจ้า กลับมาที่บ้านตอนเช้าพระพุทธองค์พร้อมกับภิกษุ มาฉันภัตตาหารที่บ้านของเศรษฐี เศรษฐีก็เลยเรียกลูกชายมาลูกชายมานี่กาละมานี่ มาเอากหาปณะนี่พ่อให้ 1,000 กหาปณะ คิดว่านายกาละจะเอาเงินไหม ปลื้มปิติยินดีในธรรมของพระพุทธเจ้า นายนี้บอกว่าพ่อผมไม่เอาแล้ว ผมไม่ต้องการเงิน ผมพอใจในธรรม ผมปลื้มปิติในธรรมของพระพุทธเจ้าแสดง ในวันอุโบสถนั้นนั่น การเลี้ยงลูกที่ถูกธรรมถูกวิธี เห็นไหมของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีคือแนะนำให้ลูกได้เข้าไปสู่วัดวาอาราม แนะนำให้ลูกได้ทำคุณงามความดีเพื่อที่จะไม่ให้ลูกนั้นได้ ตกนรกลูกชายก็เลยบรรลุโสดาบัน ได้บรรลุโสดาบันไม่ต้องเกิดไม่ต้องกลับมาเกิดถึงจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ก็อยู่ที่มนุษย์ไม่ได้ต่ำกว่ามนุษย์เพราะชีวิตคนเรานี่ มันไม่ได้อยู่เพียงมนุษย์เท่านั้นนะ เป็นสูงกว่ามนุษย์ก็มีเป็นเทวดาก็มี คนเราที่เคยนั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้เคยได้พบกันมาก่อน ในอดีตชาติ เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นพ่อเป็นแม่กันมาก่อนแต่มาชาตินี้จำกันไม่ได้ก็มี เป็นญาติกันเรียกว่าญาติกันทางสาย โลหิตหนึ่งและก็ญาติกันทางญาติธรรมหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราคือญาติธรรมกันที่เคยเห็นหน้ากันในโลกนี้ได้ฟังธรรมร่วมกันได้ทำบุญร่วมกันนั้นคือญาติธรรม ส่วนญาติทางสายโลหิตก็ไล่มาตั้งแต่คุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี้เรียกว่าญาติทางสายโลหิตเพราะฉะนั้นญาติจึงมีสองญาติคนที่เคยพบกันมานี้ ชาติที่แล้วก็เคยได้พบกันมาก่อน ชาติที่แล้วเราก็เคยได้บวช มาชาตินี้ ก็ได้บวชอีกอยากบวชไหม หรือเขาบังคับให้บวช อยากบวช ต้องอยากบวช ทรงอย่างนี้ต้องอยากบวช จะบวชกี่วัน2 เดือน3 เดือน ก็แล้วแต่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาทำให้แม่ได้ปลื้มอกปลื้มใจด้วย เห็นไหมและก็ได้บุญด้วย ตั้งอกตั้งใจตั้งสติดีๆตั้งอกตั้งใจและก็ตั้งสติดีๆตลอดระยะเวลาที่บวช พยายามประคับประคองให้ตัวเองมีสติ เมื่อมันมีสติแล้วมันก็จะมีธรรมเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจเรา การดำเนินชีวิตแม้จะไม่ร่ำรวย ไม่ร่ำรวยเหมือนกับบุคคลอื่นก็ตาม ขอให้ใช้ชีวิตที่เป็นไปตามทำนองคลองธรรม พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอยู่ในครอบครัวมีความสุขกินข้าวกัน ตอนเย็นมีความสุข ไม่ต้องร่ำรวยเหมือนเขาก็ได้ พ่อแม่มีรอยยิ้ม ปู่ย่าตายายมีรอยยิ้มเรามีรอยยิ้มนั่นคือความสุขบุญคืออะไร บุญคือความยิ้มแย้มแจ่มใส บุญคือความพออกพอใจในการกระทำอยู่ในขณะนี้มันจะปลื้มปิติบุญตัวนี้มันเป็นนามธรรมอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรา เราคิดว่าเราได้บุญไหม คิดว่าได้ ก็ต้องได้ เพราะอะไรเพราะเราตั้งใจดีบุญสำเร็จเกิดจากการตั้งใจดีขณะนี้ เห็นไหม ก่อนทำเราก็ตั้งใจ ขณะนี้เราก็ตั้งใจ พอเสร็จจากงานเราก็ตั้งอกตั้งใจภาวนา ในหัวจิตหัวใจตั้งจิตตั้งใจว่า เราจะไม่ผิดไม่พลาด ตลอดระยะเวลาที่บวชนี้ ให้มันผิดมันพลาด น้อยไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรแต่อย่าให้มันผิดมันพลาดในชีวิตนั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่ทางคณะเจ้าภาพได้ปลื้มอกปลื้มใจกับการกระทำของนาคณัฐวัฒน์ มาย เรืองบุญ ที่คุณแม่ได้มีโอกาสรอลูกชายคนนี้ตลอดระยะเวลา 20 ปี 30 ปีพรุ่งนี้คุณแม่ก็จะได้อุ้มผ้าไตร การอุ้มผ้าไตรอุ้มมาหลายไตรแล้วแต่ไม่ชื่นอกชื่นใจเหมือนกับอุ้มผ้าไตรที่ลูกชายจะได้บวชในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นบนรอยของแม่บนรอย บนใบหน้าของแม่จะมีอยู่สองรอย หนึ่งรอยช้ำหน้าช้ำตาจะบวม ลูกคนไหนทำให้แม่หน้าช้ำตาบวมลูกคนนั้นเป็น ผู้มีบาป อีกรอยหนึ่งคือรอยชื่น หน้าชื่น ตา บาน ถ้าลูกคนไหนทำให้แม่ยิ้มได้ ลูกคนไหนแม่ทำให้แม่หน้าชื่นตาบานลูกคนนั้นเป็นผู้มีบุญ วันนี้เราทำให้แม่ยิ้มได้ แสดงว่าเราก็เก่งเหมือนกันนี่นะใช่ไหม เห็นแม่ยิ้มทั้งวันเลยใช่ไหม เราก็เก่งนี่มีความสามารถทำให้แม่ได้ยิ้มได้ ทำให้คุณปู่คุณย่าตายายได้ยิ้มได้แสดงว่าเราเป็นผู้มีส่วนทำให้ครอบครัวนั้นมีบุญด้วยท้ายที่สุดนี้แห่งพระธรรมเทศนา ดังพระบาลีที่พระอาจารย์ได้ยกขึ้นมาเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่ามาตามิตังสเกคะเรแปลความว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนเป็นเพื่อนในบ้านเป็นครูอาจารย์ประจำชีวิตเป็นพรหมลิ